สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับผมมาพบกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับสำหรับวันที่ 6 เดือน 5 ปี 63 นะครับเป็นวันพุธนะครับแอดก็มาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันที่ 6 คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 นะครับผมคลิปที่ 3 คลิปที่ 3 นะครับมือนึงนะครับแอดก็สิลงให้ 3 คลิปนะครับผมก็อย่าพลาดการรับชมแต่ละคลิปนะครับผมว่าแอดจะได้แบบใดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมก็คือแบบธรรมดาพิเศษ แล้วก็วีนะครับผมเอาว่ากันซ้ำนี้นะครับเอาเป็นว่าเข้าใจนะครับเขาระวังแน่น้อยนะครับผมช่วงนี้นะครับกฎ YouTube นะครับเข้มข้นซะเหลือเกินกับเรื่องนี้นะครับผมกะจังใดกะนะครับผมพี่น้องกะ คอมเมนต์เข้ามาอย่างบ่ต้องเว้าถึงเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเฮาเว้ากันเอาเป็นว่าเข้าใจกันนะครับผมสำหรับทุกๆคนจังใดก็ขอบคุณขอบใจมากๆนะครับที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้มื้อนี้นะครับผมวันที่ 6 ของเฮานี่นะครับผมกะ คลิปนี้นะครับก็เป็นวีนะครับสิได้แบบใดจังใดนะครับผมแอดก็สิติดไว้ให้ท้ายคลิปคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมปกติแล้วนะครับผมแอดลงคลิปให้ทุกๆมื้อเลยนะครับผมมื้อละ 3 คลิปนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วก็รับชมนะครับผมมื้อใดมากก็ตามมื้อใดบ่มากก็บ่เป็นหยังครับเอาที่สบายใจนะครับกดคลิกเข้ามาเบิ่งนะครับแอดก็รู้สึกดีใจแล้วล่ะนะครับผม กาคลิปนี้นะครับผมก็ สำหรับนอกจากนะครับผมเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับแอดก็อยากฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตนเองนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตนเองกินข้าวให้ตรงเวลานะครับเฮ็ดหยังกะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับที่สำคัญไปไสมาไสกะใส่แมปนะครับผมเมื่อมีโอกาสนะครับเดินทางได้เดินทางช่วงนี้ก็ยังบ่ได้เดินทางดอกเนาะช่วงมีโอกาสนะครับผมกะได้ไปวัดไปหยังนะครับกะเสริมบุญบารมีนะครับ ให้ตัวเองนะครับผมสิ่งที่นะครับบ่ดีนะครับก็สิได้ปัดเป่าออกจากชีวิตของเฮานะครับทุกๆคนก็สิมีแต่ความมันๆนะครับในแต่ละมื้อนะครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมมีแห้งแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับผม เว้าเรื่องนะครับผม สำหรับมื้อวานนี้ผู้ใดมีเฮก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ผู้ใดได้เฮนะครับผม มื้อวานนี้สำหรับของเฮานะครับ สำหรับวีของเฮานะครับผม เต็มๆนะครับ เต็มๆนะครับ ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปมื้อวานนี้นะครับผม ก็ได้นะครับผม เต็มๆเลยนะครับผม จังอีหลีมื้อวานนี้จังคักนะครับ จั่งใดคลิปนี้มื้อนี้นะครับ เฮาก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับ แล้วก็มารอเบิ่งไปนำกันนะครับ ว่าสิเข้ามาจังๆแบบมื้อวานนี้อีกบ่นะครับผม ถ้าจั่งใดนะครับ เข้ามาจังๆอีก แอดก็ขอแสดงความดีใจนะครับ ถ้ามื้อนี้บ่จังนะครับผม จั่งใดก็ขออภัยไว้นะครับผม กับพี่น้องสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะครับ ก่อนสิไปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผม กดติดตามทางช่องไว้นะครับ แอดลงคลิปให้แต่ละมื้อ ทุกๆคนก็สิบ่ได้พลาดการรับชมนั่นเองนะครับ ลงคลิปปุ๊บนะครับ ก็สิบ่ได้พลาดนั่นเองนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปของแอดทุกๆมื้อนะครับผม ที่แอดจะให้ท่านผู้ชมนะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับ ทุกๆมื้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมไปแล้วเด้อนะครับผม ขอให้ทุกคนทุกๆคนนะครับ ได้เฮกันสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย